สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมีเวลาก็มาแบ่งปัน สูตรให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝาก คำเตือนก่อนเนาะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ วันนี้ก็จะมา แนะนำสูตรนะครับ แล้วก็สรุปให้เลยสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ห่างหายกันไปนะครับ <coughs> ไม่มีเวลาแล้วก็ ด้วยภารกิจ วันนี้ก็ มาแบ่งปันสูตรกันเช่นเคยนะ เดี๋ยวสรุปให้ สำหรับ สอง ตัวบน สาม ตัวบนเนาะ มาครบ สาม ตัวบนใช้ สอง สูตรนะครับ สูตรก็เดิน ดีพอสมควรนะ เป็นตัวเลข แปด ตัวนะครับ แปด ตัวชนเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เท่ากับว่าเหลือ เจ็ด ตัว มาครบนะ ดูซิว่าจะมาครบไหม สาม ตัวบน ภาวนาอย่าเบิ้ลอย่าหามแล้วกันเนาะ จะได้มีลุ้นกัน ยาวๆ ทีนี้มาจับชุดถ้าสูตรไม่พลาดมาครบก็หลายชุดพอสมควรนะ ห้า สามสิบห้านะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า สามสิบห้า ชุดโต๊ดนะ ทีนี้ใช้ สูตร สิบหน่วยบน ตัดคัดเน้นเนี่ยนะครับ สิบหน่วยบนก็ จะให้ดูกันคร่าวๆ แอดไม่ได้แนะนำสูตรนะ แต่ว่าดูตัวเลขก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใครจะแคปหน้าจอไปคัดเอา สิบหน่วยบน หก ชุดนะครับ หก เอ่อ หกสูตร เทียบชนแล้วถ้าสูตรไม่พลาดก็จะมี สามศูนย์ ศูนย์สาม หกศูนย์ศูนย์หก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สามห้าห้าสาม แปดสามสามแปด ห้าสี่สี่ห้า หกห้าห้าหก แล้วก็เก้าห้าห้าเก้า เนาะ อันนี้ก็คือถ้าสูตรสิบหน่วยบนไม่พลาดนะครับ ก็ใครจะนำไปวิเคราะห์นำไปใช้งานดูก็หยุดแล้ว จดตัวเลขแล้วก็นำไปวิเคราะห์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการตัดจากชุดนี้ ถ้าสิบหน่วยบนไม่พลาดก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า น้อยลงแล้วเห็นไหม จาก สามสิบห้า ชุดก็เหลือ สิบสอง ชุดโต๊ดนะ สิบสอง ชุดโต๊ด ทีนี้ สรุป อันนี้เป็นสูตรปักหลัก แต่ขอยกไปก่อนนะครับสำหรับสูตรปักหลักแอดยังไม่ได้นำเสนอเพียงแต่ว่า เอาสูตรปักหลักมาชนให้ดูว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับ ก็ หลักร้อยก็เหลืออยู่สองกับเก้านะ ส่วนหลักสิบหลักหน่วยก็เหลืออยู่สี่ตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะเดี๋ยวมีวิธีการคัดอีกทีหนึ่งให้นะครับ หลักสิบเหลือหก ห้า สาม เก้านะ จะเป็นตัวไหนก็หรือจะไม่มาหรือจะมาตัวไหนก็วิเคราะห์เอารอลุ้นกัน หลักหน่วยเหลือศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นจับคู่ชุดก็จะ สิบหก ชุดตรงๆนะครับ หกศูนย์ หกห้า หกสี่ หกหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง สามศูนย์ สามห้า สามสี่ สามหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหนึ่งนะ อ่าเมื่อเทียบกับสูตรสิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบน ก็ก็จะเป็นตัวนี้เหลือตัวนี้ห้าศูนย์เออหกศูนย์แล้วก็หกห้า นะ ส่วนห้าศูนย์ สิบหน่วยบนไม่มีห้าห้าไม่มี ห้าสี่มีห้าหนึ่งมีนะสามศูนย์ สามห้ามีสามสี่ สามหนึ่งไม่มีเก้าศูนย์ เก้าห้ามี เก้าสี่แล้วก็เก้าหนึ่งไม่มีเพราะฉะนั้นก็ สิบหน่วยบนเมื่อคัดแล้วก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่ตรงๆนะ ก็ลองนำไปวิเคราะห์เอานะว่า จะนำไปใช้เน้นตัวไหนหรือจะนำใช้ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าไม่มากนะ แปดคู่ตรงๆนะครับ ทีนี้ก็มาคัด สมมติว่าสิบหน่วยบนตรงนี้ไม่พลาด คัดแล้วเนี่ย ก็จะเหลือ มาคัดจากตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะเหลือสอง สาม ศูนย์ตรงๆนะสอง หก ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง ห้า สี่ สอง หก ห้า เหลือหก ชุดตรงๆสำหรับสามตัวบนนะ สามตัวบนเหลือหกชุดนะครับ ทีนี้เมื่อนำมาเทียบกับเด่นบนนะ เด่นบนก็ใช้ ร้อยยี่สิบงวดขึ้นไปนะอ่า ก็ใช้ร้อยยี่สิบงวดสามสูตรยังไม่พลาดเลย ห้าตัว แล้วก็ห้าสิบกว่างวดห้าสิบหก หกสิบห้างวดอะไรเงี้ย ก็อีกสามสูตรเมื่อเทียบกัน สูตรนี้ ถึงจะแม้จะเดินสี่ตัวแต่เขาเดินยาวกว่าสูตรนี้นะนี่หกสิบห้างวด นี่ห้าสิบหกงวดเองห้าตัวนี่สี่ตัวเพราะฉะนั้นน่าสนใจก็คือ สอง หก แปด เก้า เด่นบนนี่จะมีไหมเห็นไหมสักตัวไหมหรือจะมาทั้ง สองตัวสามตัวหรือ หรือแค่ตัวเดียว ก็ นำมาคัดตรงนี้ แล้วมาเทียบกัน กับชุดนี้ ว่า เราจะเน้นไปชุดไหนกันแน่นะครับ สองสามศูนย์แน่นอนละมีแน่นอน อ่าเพียงแต่ว่าไม่อยู่ในชุดเด่นชุดเด่นที่คัดมาตรงนี้นี่นะครับ แอดใช้หลายๆสูตรคัดแล้วนะครับคัดถ้วนถี่แล้ว ก็จะเหลือ สองหกห้า หกเก้าหกห้า สมมุติว่าถ้าสูตร สูตรนี้ที่เราคัด เน้นเนี่ยไม่มาก็ให้ดูขอให้ดูสูตรนี้เป็นหลักแล้วกัน เพื่อตัวเลขมัน สูตรที่เรามาตัดมันพลาดไปก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ชุดเหมือนกันตรงๆเจ็ดหกห้า สองหกห้า เก้าหกห้านี่ก็น่าสนใจ เก้าเก้าห้าถ้าเบิ้ลหน้านะสองเก้าห้า หก สองหกศูนย์ สองเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า ทีนี้ถ้า คัดแล้วตัวเลข ไม่ผิดเลยนะครับจะเหลือชุดไหน ก็สองสามศูนย์ก็ถือว่ายังอยู่เพียงแต่ว่าไม่เด่นนะไม่อยู่ในชุดเด่นก็ถือว่าลองไปเนาะ อ่าสองหกศูนย์ก็มีอยู่ อ่าก็ถือว่าอยู่ใน ในตัวรองนะไม่ไม่มีขีดสีแดงไม่ขีดสีส้ม อ่าตัวรอง อ่าก็ยังมี รองอยู่เนาะ สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ในชุดนี้ อ่าก็มี เป็นตัวกลับกันสองหนึ่งห้า สองห้าสี่ สี่ห้านี่ก็อยู่ในตรงนี้ อันนี้เป็นจับชุดโต๊ดไว้นะ อ่าสองสามห้าก็มี เพียงแต่ไม่ใช่ตัวเด่น เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นที่สุด นะครับ ก็คือชุดนี้ สองหกห้านี่ เด่นทั้งชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ จะเห็นได้ว่าเขาเด่นทุกชุดเลย เมื่อเทียบกันมาหลายๆสูตรหลายๆตำแหน่งเนี่ย จะเด่นมาตลอดเลยนะถ้าเราเห็น นี่เขาจะเด่นมาทุกทุกครั้งเลย เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นตัว เน้นไปเลย ถือว่าเป็นตัวเน้นชุดเดียวไปเลย ส่วนตัวการตัวรองก็ ก็ลองวิเคราะห์เอาว่าจะนำชุดไหนไป นะ อันนี้ก็ แอดทำตามสูตรนะครับทำตามสูตร ส่วนจะมาไม่มาก็ต้องรอลุ้นกันในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ ขอให้รวยขอให้ดังขอให้ปัง ขอให้มีโชครางวัลใหญ่กันแล้วกันเนาะ วันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ